สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้กูจะพามาชม ต้นโคคานสีชมพูนะคะ ต้นโคคานสีชมพูมีชื่อตามท้องถิ่น หลายๆชื่อเลยค่ะ เช่น เครือแม่น้ำนอง ชโนม ลุมปรี เถาพนม รุมปรีตัง ต้นโคคานเป็นพันไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศไทยนะคะ รวมถึงบางส่วนของประเทศกัมพูชาด้วย โดยการค้นพบครั้งแรกเราพบในป่า บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะ แต่ปัจจุบันนี้พบได้ทั่วไปค่ะ ตามป่าของภาคตะวันออกส่วนใหญ่ แล้วก็ในต่างประเทศพบที่ประเทศอินเดียศรีลังกา พม่า เวียดนาม และมาเลเซียนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของต้นโคคานนะคะ ก็ได้แก่ แก้ปวดท้อง ปวดหลัง ปวดเอว ปวดกล้ามเนื้อ แก้เส้นตึง ช่วยบำรุงโลหิต ช่วยบำรุงกำลัง แก้กระษัย ขับปัสสาวะ แก้อาการคัน โรคผิวหนังต่างๆ และก็ช่วยให้เจริญอาหารด้วยค่ะ โคคานจัดเป็นไม้เถาขนาดใหญ่ เถาทอดยอดเลื่อยไปตามพื้นดิน หรือทอดเลื้อยไปตามพื้นตามคันนะคะ ต้นเถามีขนาดสีน้ำตาลอ่อน เนื้อไม้แข็ง ส่วนเถาอ่อน มีหนาม ใบเป็นใบเดียวรูปไข่หรือรูปหัวใจค่ะ ออกดอกเป็นช่อ โดยจะมีทั้งดอกตัวผู้และดอกตัวเมีย ดอกจะออกตามซอกใบ แต่ละช่อจะมีความยาว 15-40 เมตร และมีดอกย้อยออกมาด้านข้างของช่อ มีผลด้วยนะคะ ผลก็ออกเป็นช่อเหมือนกันค่ะ เป็นผลสด ตอนอ่อนมีสีขาว พอแก่ก็จะเป็นสีแดงหรือสีม่วงค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย